สวัสดีครับ พบกับอาร์ตจิตรกรนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nissan Intelligent Choice Emperor YouTube Channel ครับ แล้ววันนี้ครับอาร์ตมากับ Nissan Used Car อีกแล้วครับ วันนี้ครับมากับ Nissan SYLPHY นะครับเอ่อเป็น Nissan Used Car ที่สภาพดูดีมากๆนะครับ คันนี้นะครับ บอกเลยว่า หนึ่งจุดแปด V นะครับ คันเร่งกำลังดีนะครับ หนึ่งจุดแปด ครับ สี่ สูบนะครับ โอเค เดี๋ยวอาร์ตจะพาทุกคนไปดู detail รายละเอียดกับเจ้าตัว Nissan SYLPHY กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมมาแล้ว ไปดูเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับดูที่ขอบประตูก่อนนะครับ ขอบประตูนะครับ ลายนะครับหรือ detail นะครับเป็น two-tone นะครับเงินครับนะขอบเงินนะครับถ้าเป็นตัวที่ดึงนะครับ ส่วนตรงนี้ครับก็เป็นลายนะครับที่เป็นลายน้ำนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นลายน้ำนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของอาเบาะตรงนี้นะครับเบาะครับเป็นหนังนะครับเป็นลายหนังคือหนังแท้หนังเลยนะฟังเสียงได้นะครับ หนังนะครับ control ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับนี่กดได้ครับปกตินะครับ กดได้ปกตินะครับอ่าโอเคครับผมในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็น detail นะครับเกี่ยวกับตัวเรือนไมล์กันบ้างนะครับ มาดูครับ ในส่วนของเรือนไมล์นะครับคันนี้นะครับเรือนไมล์ทางซ้ายครับเป็นไมล์รอบนะครับนะครับคันนี้จะเห็นได้ว่าหนึ่งถึงแปดพัน รอบนะครับ คันเร่งนะครับ ผมเหยียบให้ดูทีหนึ่งนะครับนี่ครับ เหยียบนะครับ หนึ่งจุดแปด ครับรอบมาเร็วเร็วจริง ๆ นะครับ ในส่วนต่อไปครับเป็นไมล์เกนะครับ ในส่วนของค่าแอร์นะครับและค่าน้ำมันนะครับอ่าส่วนดิจิตอลนะครับจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ในส่วนของดิจิตอลนะครับคันนี้นะครับวิ่งไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร แม่เจ้าในส่วนของเรือนไมล์ทางขวาที่เป็นไมล์กิโลเมตรนะครับจะให้ความทรงสปอร์ตนะครับอ่าผมเปิดแสงให้ดูนะครับอ่าถ้าสมมุติเราปิดนะครับ แสงก็จะหายไปนะครับ ในตัวของแสงนะครับผมก็เป็นแสงขาวนะครับ
Okay.
เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้ดูมีความทรงสปอร์ตนะครับ แล้วเป็นไมล์รอบวัดขาวนะครับ สวยนะครับ สวยไม่มีอะไรนอกจากคำว่าสวยนะครับในเรือนไมล์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับระบบไฟต่างๆ ยังไม่ไม่ได้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีนะครับ cruise control ต่างๆ ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับอ่าคันนี้นะครับบอกเลยว่าเร็วจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับ เพราะมาเพราะว่าเครื่อง หนึ่งจุดแปด V ครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องเรื่องการเรื่องความเร็วนะครับ ไม่ว่าจะต้นครับกลางนะครับปลายอาจจะแผ่วนิดนึงนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ แต่รับรองว่า Sylphy พุ่งแน่นอนนะครับโอเค ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างครับ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะครับ พวงมาลัย Sylphy คันนี้นะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับสามก้านนะครับ control ต่างๆนะครับลดเสียงรับโทรศัพท์อะไรได้จากทางนี้เลยครับ ทางซ้ายมือนะครับ ในตัวของระบบข้างขวานะครับ หรือ control ต่างๆ ด้านขวานะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ มีปรับนะครับ เปิดประตู เอ้ย เปิดปิดกระจกนะครับ auto กับ close นะครับ เป็น auto นะครับ อ่า เป็น automatic ครับ กดทีเดียวมันก็มาแล้วครับ ส่วนปรับนะครับก็เป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ปรับเบาะนะครับ ดึงขึ้นนะครับ ก็จะสูงขึ้นนะครับ ระดับเบาะกดนะครับ ก็จะลงนะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ปกตินะครับ ส่วนตรงนี้ครับก็ดูได้นะครับ ก็ปกติครับ ไม่ต้องแรงครับ กดทีเดียวมาครับ กดพิงหลังมาครับ โอ้ สบายครับสำหรับตัว คือแล้วคือจะบอกว่าพวกสปริงพวกอะไรพวกนี้ที่มันเป็นตัวน็อตเชื่อมนะครับของ Sylphy ดีมาก ไปดูในส่วนไปดูในส่วนของ control ต่างๆครับภายในกลางรถกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ครับ เครื่องเล่นเสียงนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ต่างๆนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ในส่วนของระบบ control ต่างๆ ในหน้าจอหรือตรงกลางนะครับผมไปพูดถึงแอร์ก่อนนะครับแอร์คันนี้นะครับสี่รูเหมือนเคยครับเป็น standard หรือซีดานนั่นเองนะครับ อ่ะในส่วนต่อไปครับเป็น detail หน้าจอนะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี นะครับกดเล่นได้ปกตินะครับผม No disc นะครับเพราะว่าไม่มีแผ่นอยู่ข้างในนะครับกดปรับเสียงนะครับมี iPod เมนูนะครับ Black นะครับอ่ามีเชิญมีเชิญนะครับ folder นะครับมีครบทุกอย่างครับ power นะครับ enter setting ครบครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับยังเป็นดิจิตอลตัวเก่านะครับก็จะอันเล็กๆนิดนึงนะครับใส่แผ่น ซี ดี ฟังเพลงได้ปกตินะครับ โอเคในส่วนของ Air นะครับ Control Air นะครับก็เป็น Analog นะครับ Analog ดีทุกครั้งนะครับที่อาร์รีวิวก็คือสะดวกในการปรับนะครับไม่ต้อง touch screen ไม่ต้องอะไรครับกดปุ๊บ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 เลือกได้หมดนะครับว่าจะเอาโหมดอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าผมเอาเข้าหน้าก็กดมาที่หน้านะครับกดลดแอร์นะครับลดความแรงแอร์จากสิบแปด องศาทั้งคู่นะครับอ่าบวกบวกบวกนะครับ อ่าแอร์ก็จะแรงทันทีนะครับอย่าลืมที่สำคัญที่สุดคือ เอ ซี on นะครับปุ่ม เอ ซี on มีครับระบบนะครับที่ปรับอ่าไหลเวียนภายในรถนะครับก็มีครับเอาอากาศออกก็มีนะครับครบนะครับ
Okay.
ดีไซน์ต่างๆนะครับในตรงนี้นะครับก็มีความ luxury นะครับเพราะว่าเป็นลายน้ำครับหรือลายไม้นะครับสวยงามครับสวยงามสีน้ำตาลนะครับให้ความดูแพงนะครับส่วนตัวเกียร์นะครับก็เป็นหนังนะครับอ่าเป็นหนังสีเทานะครับสีเทาเลยนะครับสีเทาขาวเทาหม่นๆหน่อยนะครับก็สวยนะครับคันนี้นะครับไม่มี pattern shift เหมือนเคยนะครับสำหรับตัวเกียร์นะครับก็จะเป็น พี อาร์ ดี แอล นะครับ L นะครับก็เป็นตัวทำให้รอบคันเร่งคันนี้จัดขึ้นนะครับจัดจ้านเลยนะครับผม หนึ่งจุดแปด ถ้าใช้ L รับรองว่าพุ่งสุดๆนะครับแต่แนะนำว่าคันนี้ถ้าเป็น Driving Mode ก็ตัวดีครับก็พุ่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเครื่อง หนึ่งจุดแปด วี ค่อนข้างจะแรงครับตระกูล V นะครับอัตราการเร่งสูงนะครับสูบฉีดได้เร็วนะครับในตัวของรอบคันเร่งนะครับในส่วนต่อไปครับไปดูในส่วนของเบรกมือกันบ้างครับเบรกมือคันนี้ครับ
Okay.
test ครับขึ้นง่ายครับลงง่ายครับขึ้นง่ายครับลงง่ายนะขึ้นง่ายๆลงง่ายๆนะครับสำหรับตัวเบรกมือนะครับรับรองว่ากระทัดรัดและไม่มีปัญหาในตัวของเกลียวและหรือน็อตหรือสปริงตรงนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าผมดึงเนี่ยก็ขึ้นแล้วนะครับกดลงก็ลงแล้วนะครับ อ่ะ มีอะไรมากนะครับในช่องเก็บของนะครับมีที่วางน้ำนะครับในส่วนของช่องเก็บของนะครับที่วางน้ำนะครับให้สองแก้วไปเลยนะครับวางกันได้เต็มที่นะครับคันของ Sylphy นะครับรถเล็กครับกระทัดรัดนะครับอ่ามาดูในส่วนของที่เก็บของกันบ้างครับที่เก็บของคันนี้นะครับ ก็มีปลั๊กชาร์จให้นะครับนี่ตรงนี้ครับเป็น ยู เอส บี ครับอ่าไม่ใช่ปลั๊กชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี ครับเสียบได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับนี่ครับ อ่าที่เก็บของนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากครับแต่ลึกครับ
Okay.
อ่าแค่นี้ครับเบาะครับก็เป็นหนังครับอ่าวางในส่วนต่อไปนะครับเนี่ยอาจจะพาไปดู detail ของเบาะกันบ้างนะครับ ในตัว detail ของเบาะนะครับ สังเกตได้ครับเบาะดีครับเป็นเบาะหนังครับกึ่งสปอร์ตนะครับผมเป็นเบาะทรงสปอร์ตแหละเพราะว่าห้าระดับเซนนะครับมันก็จะแคบนิดนึงนะครับเบาะสปอร์ตก็จะมีขอบตรงนี้คอยเกาะนะครับทำให้นั่งสบายครับเพราะรถอัตราการเร่งเร็วนะครับไม่แนะนำให้จะเป็นเบาะไฟฟ้าหรือเบาะอะไรนะครับเพราะว่าเบาะนี้ครับคงทนครับแน่นอนนะครับ ในส่วนของ Airbag ของ Sylphy นะครับ Airbag นะครับเป็นคู่หน้านะครับสำหรับตัว Sylphy นะครับป้องกันการกระแทกอย่างดีนะครับผมอ่า Sylphy นะครับ Nissan Sylphy คันนี้นะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ เครื่องยนต์นะครับสี่สูบนะครับผมให้พลังแรงม้าสูงมากนะครับสี่สูบ หนึ่งจุดแปด ซีซี หรือ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นั่นเองนะครับตัวนี้ครับที่เปลี่ยนน้ำมันตัวเช็คน้ำมันนะครับผมก็เห็นวาล์วนะครับก็เป็นวาล์วใหญ่นะครับ สูบฉีดได้แรงจริงคันนี้ครับตระกูล V แรงอยู่แล้วนะครับอ่ะดูในส่วนของนี่ครับแบตเตอรี่ครับเป็นของ Panasonic นะครับผมยังใหม่ครับยังไม่เก่าครับซื้อออกไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับในส่วนต่อไปครับในส่วนของน็อตนะครับ เห็นไหมครับน็อตนะครับน็อตต้องสภาพดีนะต้องเหลืองนะครับไม่มีรอยไขนะครับเท่ากับว่าในตัวของตรงนี้ไม่ได้ชนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกน็อตทุกตัวนะครับไม่มีรอยไขนะครับเหลืองนะครับเพราะระยะเวลารถก็นานแล้วนะครับถ้าเป็นน็อตใหม่นะครับดูได้ครับอันนี้ขึ้นสนิมนะครับ อ่า เพราะความที่ไม่เคยชนนะครับดูแลรถอย่างดีตลอดหลายปีนะครับ เจ้าของเก่าใช้รถดีมากนะเท่าที่ผมดูสภาพเครื่อง ใช้ดีจริงๆนะครับมอกยังอยู่นะครับ Air Conditioner นะครับก็อยู่นะครับ Caution Attenuation นะครับก็ยังอยู่ครับคืออยู่ครบทุกอย่างนะครับสำหรับไฟ Sylphy นะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นไฟหลอดนะครับหรือไฟไฮโดรเจนนะครับหลอดใหญ่ครับไม่เล็กนะครับไฟหรี่มีครับไฟตัดหมอกมีครบครับผมตัวไฟนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไฟใช้ได้ตามปกตินะครับชุดแต่งคันนี้นะครับก็เป็นชุดแต่งจากโรงงานนิสสันนะครับไม่มีปรับเปลี่ยนนะครับไม่มีไปแก้ทรงหรืออะไรเลยนะครับทุกอย่างนะครับเป็นมาจากนิสสันนะครับศูนย์นิสสันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กระจังหน้าครับตกแต่งนะครับเป็นโคมเงินนะครับสวยงามครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นเงินด้านนะครับ เป็นเงินด้านนะครับก็มีโลโก้นิสสันนะครับยางนะครับเป็นของตัว
Okay.
เอ็ม เอส แปดร้อย นะครับก็นะครับ Sylphy นะครับขอบจะอยู่ที่ สิบหก นะครับอ่าเป็นขอบยางที่ใช้ง่ายนะครับประหยัดน้ำมันไม่หนักจนเกินไปนะครับในตัวของแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมจากนิสสันนะครับศูนย์นิสสันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับในส่วนของโช้คคันนี้นะครับโช้คของ Sylphy คันนี้เป็นโช้คเดิมครับสีดำไม่มีแต่งครับโช้คจากโรงงานนิสสัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโช้คแท้ครับรับรองว่าโช้คอันนี้นะครับผ่านมาตรฐานของนิสสันแล้วนะครับแล้วเวลาเข้าโค้งหรือเวลาเลี้ยวของ Sylphy เท่าที่ผมไป test มานะค่อนข้างจะหนึบถนนนะครับแล้วไม่ได้เหวี่ยงนะครับรถไม่ได้ใหญ่เครื่อง
Okay.
หนึ่งจุดแปด ไม่ได้เล็กนะครับใหญ่แล้ว นะครับสำหรับตัวเครื่องใหญ่แต่รถไม่ได้ใหญ่นะครับค่อนข้างจะ smooth control มากเวลาเลี้ยวกระทัดรัดนะครับซึกซักซักง่ายๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์ ให้ดูโลโก้ก่อนนะครับไฟนะครับเป็นไฮโดรเจนครับสีแดงสดสวยงามครับลายออกตาแบบ พูดตรงนะตาหล่อมากเลยอะตาตาหลังหล่อมากนะครับ นิ Sylphy นิสสัน หนึ่งจุดแปด V นะครับ Xtronic นะครับ ซี วี ที เหมือนเคยครับอ่า โอ้โห Sylphy ครับ มีฝารองนะครับ หรือรองหลังนั่นเองนะครับ ก็เป็นของ Sylphy เลยนะครับ ดูได้ครับดีไซน์เขานะครับมาดูในส่วนของแต่คันนี้มีครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอ้ยาง Bridgestone นะครับ เป็นยางแท้เลยนะครับ เป็นยางใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ใช่ยางสำรองนะครับ อ่า อันนี้คือเปลี่ยนยางก็คือได้ยางใหม่ไปเลยนะครับ ส่วนตัวแม่แรงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอยู่ตรงนี้นะครับ แม่แรงนะครับ ก็ล็อกไว้อย่างดีครับ ในตัวแม่แรงนะครับ ก็มีพร้อมนะครับ ถ้าคันนี้เกิดอุบัติเหตุหรือว่ายางแตกอะไรนะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวไขนะครับ อยู่ในซองสีดำนะครับนะครับ ก็สามารถแกะแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนยางเองได้เลยครับ แม่แรงตัวไขครบ โอเค ปิดครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรูปเล่มกันบ้างนะครับ ว่ามีทั้งคู่มือและเล่มทะเบียนอะไรกันบ้างครับไปไปดูกันเลยครับ เล่มทะเบียนนะครับ คู่มือจดทะเบียนผ่านการตรวจสอบนะครับ จากกรมขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับไม่มีการโอนลอยนะครับ ไม่มีการสวมทะเบียนรถไม่ได้หลุดจำนำจากบ่อน ไม่ได้หลุดจำนำจากอะไรนะครับ รถคันนี้ครับเราซื้อจากผู้ขายโดยตรงนะครับ
Okay.
และมีหลักฐานการซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับเป็นใบยืนยันนะครับใบจดทะเบียนนี้ของแท้แน่นอนนะครับ รับรองว่าซื้อรถกับ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ทุกอย่างนะครับผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูในส่วนของโปรโมชั่นกันบ้างครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ โอเคครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ถ้าออกรถกับเรานะครับ ออกรถกับ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับรับไปเลยครับ ฟรีดาวน์นานถึง เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับ ฟรีประกันไฟ ฟรีพรบนะครับ ฟรี door to door ส่งถึงที่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราไปส่งให้ถึงที่ครับ ฟรีการฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ส่งมอบรถ รถปลอดภัยนะครับ ปลอดเชื้อแน่นอนนะครับ แล้วก็มีฟรีเคลือบแก้วนะครับ ค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะครับ ก่อนส่งถึงมือคุณนะครับ รับรองว่าได้รถเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ และต่อไปนะครับยังมีสิทธิ์นะครับลุ้นรับนะครับรถสโกมาดินะครับรถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกจากทาง Emperor นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์คลาสสิกเนี่ยด้านล่างเลยครับสวยงามครับสีดำดูสปอร์ตและก็ดูคลาสสิกไปในตัวครับ โอเคครับใครนะครับที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์สอง ครับ สี่หนึ่งสาม สี่สี่สี่หก ผมสามารถโทรมา และจะมีพนักงานของ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับคอยต้อนรับนะครับคอยให้ข้อมูลเป็นอย่างดีนะครับหรือนะครับใครอยากจะมา test drive นี้นะครับ มาได้ที่โชว์รูม Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ โชว์รูมเราครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยนะครับ
Okay.
และใครนะครับที่ไม่อยากมานะครับ และอยากซื้อรถจากทางเรานะครับ หรือช้อปปิ้งจากทางเราแบบออนไลน์นะครับ มีครับ เราส่งให้ถึงที่นะครับ เราคุณเลือกซื้อจากที่บ้าน ส่งให้ถึงที่เลยก็ได้นะครับ และมีไฟแนนซ์นะครับ ตามไปถึงบ้านนะครับ เซ็นเอกสารเซ็นสัญญาอะไรที่บ้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับอาร์ตและ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ใครไม่อยากพลาดรถ Nissan Used Car แบบนี้นะครับ รถคุณภาพดีมือ สอง แบบนี้นะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ